สำหรับ2คันนี้นะครับต้องทำคลิปรีวิวนะครับเพราะว่ารถสวยจริงๆนะครับ240นะครับแต่งหล่อๆแบบนี้อยากได้นะครับ อยากเป็นเจ้าของ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สีเขียว แดงน้ำเงินนะครับมีทุกสีนะครับ อยากได้สีไหนนะครับโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับ240สำหรับ2คันนี้นะครับ มัดจำจัดไฟแนนซ์นะครับยังไม่แน่ใจว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ อยากให้ดูรายละเอียดนะครับ ยางใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในตู้กันนะครับ ตู้ใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นช่องทางการติดต่อนะครับ ให้บนหน้าจอนะครับ สนใจยังไงนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับรถ6ล้อตู้แห้งนะครับ มีหลายคันนะครับทั้ง Hino และ Isuzu นะครับ ใครเป็นสาวกค่ายไหนนะครับ สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าสวยแต่ภายนอกนะครับภายในนะครับดู อย่างที่แจ้งนะครับ รถมีเยอะแยะมากมายนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงตัวถังได้ทุกคันนะครับ เป็นคอกเป็นตู้พื้นเรียบนะครับ เข้ามาเลือกเข้ามาลองขับได้นะครับร้านเราเปิดทุกวันมาง่ายๆนะครับเข้าไปใน Google Map พิมพ์รถบรรทุกดีๆนะครับและกดนำทางมาได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ร้านค้าในช็อป Line แอดนะครับ แล้วก็ในเพจนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถ เข้าชมได้นะครับ ใครอยากได้ลิงก์หรือจะไปดูนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับในเพจและใน Line Shop นะครับ วันนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ